สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้มีประโยคภาษาอังกฤษมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ สาวๆ ท่านใดนะคะที่มีปัญหาว่าไม่รู้จะคุยอะไรดีนะคะ ไม่มีคำถามใดที่จะคุยกับคุณฝอนะคะ สาวๆ ลองเอาประโยคคำถาม 6 ประโยคนี้ไปถามคุณฝอได้เลยนะคะ สามารถได้ใช้ได้ทั้งชายชาวต่างชาติและก็หญิงชาวต่างชาตินะคะเพื่อนๆ แต่เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก่อนจะถามคุณฝอนะคะ ให้ทำการบ้านก่อนว่า ถ้าคุณฝอถามเรากลับเราจะตอบว่ายังไงด้วยนะคะ ใจเขาใจเรานะคะเพื่อนๆอ่ะไปลองฟังดูนะคะคำถามที่สามารถใช้ได้นะคะคำถามที่หนึ่งค่ะ Could you tell me about your family นะคะ Could you tell me about your family นะคะ คุณช่วยบอกฉันเกี่ยวกับครอบครัวของคุณหน่อยได้ไหมนะคะเพื่อนๆ ลองเอาไปใช้ดูนะคะคำถามที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ ตัวหนังสือใหญ่นิดนึงนะคะ Could you tell me about your family? Could you tell me about your family นะคะ คุณช่วยบอกฉันเกี่ยวกับครอบครัวของคุณได้ไหมนะคะคำถามต่อไปนะคะ ข้อ 2 ค่ะ Could you tell me about your country นะคะ Could you tell me about your country? คุณช่วยบอกฉันเกี่ยวกับประเทศของคุณหน่อยได้ไหมนะคะ Could you tell me about your country? Could you tell me about your country ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพัดเลื่อนให้อยู่หน้าเดียวกันสักครู่นะคะ Could you tell me about your country นะคะ คุณช่วยบอกฉันเกี่ยวกับประเทศของคุณหน่อยได้ไหมนะคะคำถามข้อที่ 3 นะคะที่ชวนคุณฝอคุยนะคะ Is there raining? Is there raining? ที่นั่นฝนตกไหมนะคะ หรือ Is there sunny? Is there sunny? ที่นั่นแดดออกไหมนะคะ เป็นคำถามสั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะคำถามข้อที่ 5 แล้วค่ะ Do you like to travel? Do you like to travel นะคะ คุณชอบท่องเที่ยวไหมนะคะ ถ้าเราชอบเราก็ตอบว่า Yes, I do นะคะ Yes, I do นะคะคำตอบเนาะ หรือคำถาม Do you have question more? Do you have questions more นะคะ คุณมีคำถามเพิ่มเติมไหมนั่นเองเนาะ สอเสือค่ะ Do you have question more? คุณมีคำถามอีกไหมนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ลองเอาไปคุยกับคุณฝอดูนะคะ วันนี้ให้ 6 คำถามนะคะ ชวนคุณฝอคุยได้เลยนะคะ ก่อนจะถามฝอนะคะ ฝึกตอบก่อนนะคะ ว่าเราว่าจะตอบว่ายังไงดีนะคะคำถามง่ายๆนะคะ กดไลค์กดแชร์แบ่งปันสาวๆด้วยกันได้นะคะ หรือตามไปที่อีกช่องหนึ่งของพัดได้เลยนะคะ ชื่อ Renu Variety พัดใส่เสื้อสีเหลืองเป็นผมสั้นเนาะ ฝึกภาษาอังกฤษทุกวันนะคะ จะได้เก่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆค่ะ